เรามาทำบุญ เราสร้างความดีแล้วก็สร้างความสุขพร้อมกัน อย่างพระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ ปุญญากิริยา กิริยาของบุญก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของความสุข เราสร้างความสุขแบบนี้ไม่มีเสียหายไม่มี เสียดาย ไม่เหมือนกับสุขทาง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็สุขเหล่านั้น พอมันผ่านไปแล้ว ก็มีอะไรอาวรณ์ไม่เสียดายที่มันไป บางครั้งก็นึกถึงว่าตอนที่เรามีกามสุขกันนั้น กว่าจะได้มาก็บางที่อาจจะทำทุจริตบ้างหรือเวลาได้มาเกิดประมาทบ้าง ก็ยิ่งเสียดาย แต่ความสุขที่เกิดจากที่เราทำบุญนั้นไม่มีโทษเลยคิดอยากจะทำก็เป็นสุขทำอยู่ก็เป็นสุข ทำแล้วก็เป็นสุข ที่เสียดายบางทีอาจจะเป็นที่ว่าอยากจะทำบุญมากกว่านั้นอีกแต่ว่าเราทำตามที่เราทำได้ ก็เป็นความสุขที่มั่นคงของเรา มันดีตรงที่ว่ามันได้ทั้งความสุขด้วยได้สุข ได้ความดีด้วย ที่ไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้เบียดเบียนตัวเองไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น เป็นความสุขที่สมบูรณ์ไม่มีโทษ ถ้าเห็นคนอื่นเขาทำเราก็อนุโมทนาด้วยก็เป็นบุญของเราอีก ถึงว่าอนุโมทนาจริงๆเราต้องนึกถึงว่าเราอยากจะทำบ้าง เรานึกถึงบุญของเราที่เราทำไปแล้วก็ให้เกิดความยินดี ที่จะสร้างต่อไปได้เพราะความสุขอันนี้ติดตัวไปได้ ไม่เหมือนความสุขทางโลกนั้นความสุขทางโลกนั้น ได้มาแล้ว ไม่จากกันเป็นก็จากกันตาย อยู่ตลอดด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้แต่ความสุขที่เกิดจากที่เราทำบุญนี้อยู่แนบแน่นกับจิตใจของเราจนแยกไม่ออกเคยมีคนมาถามหลวงปู่มั่น ศีลของคนเราแยกจากจิตใจได้ไหมมันคนละเรื่องไหมคนละอันไหมแต่บอกว่ามันไม่ใช่จะเป็นไปได้ยังไง ศีลไม่ใช่เฉพาะที่กิริยาศีลมันอยู่ที่เจตนาเจตนาก็เป็นหลักเป็นคุณธรรมของใจ ท่านบอกว่าถ้าว่าแยกออกได้ก็เป็นว่าคนอาจจะขโมยไปได้ที่นั้นขโมยไม่ได้หรอกมันอยู่กับเราขณะเราตายไปแล้วมันยังเป็นของเราอยู่ นี่เรื่องศีลเรื่องทานด้วยเรื่องภาวนาด้วย ต้องทำให้ความสุขของเราครบ จิตใจของเราจะได้มีความสุขที่สมบูรณ์ ในความบริหารชีวิตของเราเป็นบริหารจิตใจของเราเป็น เพราะเราหาความสุขในทางที่ถูกต้อง